เพื่อเป็นสิริมงคล
เพื่อเป็นสิริมงคล
และความสงบร่มเย็น
และความสงบร่มเย็น
เป็นสุขแก่ประเทศชาติบ้านเมือง
เป็นสุขแก่ประเทศชาติบ้านเมือง
ตลอดทั้งพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดทั้งพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ต่อหน้าองค์หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์
ต่อหน้าองค์หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์
หรือพระพุทธสิริสัตตราช
หรือพระพุทธสิริสัตตราช
องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ที่องค์หลวงปู่สอพันธุโล
ที่องค์หลวงปู่สอพันธุโล
ได้นำมา
ได้นำมา
ได้นำพา
ได้นำพา
คณะศิษยานุศิษย์
คณะศิษยานุศิษย์
สร้างขึ้นเพื่อ
สร้างขึ้นเพื่อ
ช่วยเหลือ ชาติบ้านเมือง เมื่อคราบ้านเมือง
เมื่อคราบ้านเมือง
เดือดร้อน
เดือดร้อน
เห็นได้ชัด
เห็นได้ชัด
เมื่อช่วยสร้าง
เมื่อช่วยสร้าง
สนามบินหนองงูเห่า
สนามบินหนองงูเห่า
ให้แล้วเสร็จ
ให้แล้วเสร็จ
เป็นที่เรียบร้อย คือสนามบินสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ
อย่างรวดเร็ว
อย่างรวดเร็ว
และช่วย
และช่วย
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ให้อุดมสมบูรณ์
ให้อุดมสมบูรณ์
ไปด้วยน้ำท่า
ไปด้วยน้ำท่า
ทำยอดเงินเข้า
ทำยอดเงินเข้า
การไฟฟ้า
การไฟฟ้า
ฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
หลายหมื่นล้านบาท
หลายหมื่นล้านบาท
แต่ปี พ.ศ. 2541
แต่ปีพ.ศ. 2541
ถึงปี พ.ศ. 2545
ถึงปีพ.ศ. 2545
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมา
และอีกแห่ง
และอีกแห่ง
ช่วยการสร้าง
ช่วยการสร้าง
สะพานมิตรภาพ
สะพานมิตรภาพ
ไทยลาวแห่งที่สอง
ไทยลาวแห่งที่สอง
จังหวัดมุกดาหาร
จังหวัดมุกดาหาร
ข้ามสวรรณเขต
ข้ามสวรรณเขต
ให้รอดพ้น
ให้รอดพ้น
จากสะพานถล่ม
จากสะพานถล่ม
กลางแม่น้ำโขง
กลางแม่น้ำโขง
ให้ลุล่วง
ให้ลุล่วง
มาแล้ว
มาแล้ว
มาบัดนี้
มาบัดนี้
สยามประเทศ
สยามประเทศ
กำลังมีเหตุ
กำลังมีเหตุ
แห่งความไม่สงบสุข
แห่งความไม่สงบสุข
ภายในประเทศ
ภายในประเทศ
อยู่ณบัดนี้
อยู่ณบัดนี้
ด้วยพระบารมี
ด้วยพระบารมี
หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์
หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ใคร่ขอให้
ใคร่ขอให้
ประเทศไทย
ประเทศไทย
ขอจงสงบสุขลง
ขอจงสงบสุขลง
ด้วยสันติวิธี
ด้วยสันติวิธี
อย่ามีเหตุแห่งการนองเลือด
อย่ามีเห ตุแห่งการนองเลือด
หรืออย่ามีการเข่นฆ่ากันเลย
หรืออย่ามีการเข็นฆ่ากันเลย
ขอให้อยู่อย่างมีความสุข
ขอให้อยู่อย่างมีความสุข
ความสงบสุขร่มเย็น
ความสงบสุขร่มเย็น
ตลอดไปเทอญ
ตลอดไปเทอญ
อันหนึ่ง
อันหนึ่ง
ในวันนี้
ในวันนี้
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งข้าพเจ้าทั้งหลาย
มาพร้อมกันอัญเชิญ
มาพร้อมกันอัญเชิญ
องค์พระพุทธ
องค์พระพุทธ
พระนาคา
พระนาคา
หลวงพ่อมหานาค
หลวงพ่อมหานาค
พร้อมทั้งพระเจ็ดกษัตริย์
ของพระเจ็ดกษัตริย์
ขนาดหน้าตัก
ขนาดหน้าตัก
9 นิ้ว
9 นิ้ว
เท่าองค์จริง
เท่าองค์จริง
ทั้งสามองค์
ทั้งสามองค์
เพื่อไปประดิษฐาน
เพื่อไปประดิษฐาน
ที่พุทธสถาน
ที่พุทธสถาน
บ้านนายชัยพลวิภา
บ้านชัยพลวิภา
หรือลุงพล
หรือลุงพล
บ้านกกอก
บ้านกกอก
ตำบลกกตูม
ตำบลกกตูม
อำเภอดงหลวง
อำเภอดงหลวง
จังหวัดมุกดาหาร
จังหวัดมุกดาหาร